เปลี่ยนชื่อเพจ Facebook ได้ง่ายๆ แค่ทำตามนี้ อันดับแรกกดเข้ามาที่เพจของเรานะคะ จากนั้นกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือได้เลย จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นและก็หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไป จากนั้นเลือกการตั้งค่าอีกครั้ง พอเรากดแตะเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราหาคำว่าการตั้งค่าเพจ การตั้งค่าเพจ ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปค่ะ รอสักครู่ จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าชื่อนะคะ กดคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็กดแตะไปที่ช่องว่างชื่อ จากนั้นลบชื่อเก่าของเราออก และก็พิมพ์ชื่อใหม่ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเปลี่ยนครั้งนี้แล้วเราต้องรออีก หกสิบ วัน หรือว่ารออีก สอง เดือน เราจึงสามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่อเพจได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเราเปลี่ยนแล้วกดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สังเกตดูนะคะ ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็ส่งเพื่อขอรับการอนุมัติ จากนั้นนะคะ รอไม่นาน หนึ่ง นาที ชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ